อุ้ยสวยจังเลยลูกดูดิดูดิดูดิ น้ำโมดูนู่นหนูดูสิลูกหนูจะร้องทำไม อู้สวย ว้าว ดูน้องอาลิสทำอะไร ว้าวสวยจังเลยสวยจังเลยดูเนี่ยเป็นผ้ามากเลย ก็แม่อุ้มอยู่นี่ไงหมดแล้วมั้ง หมดยัง ไหนคะ ลูกโป่ง ลูกโป่งค่ะ ไหนบอลลูนเหรอลูก รองเท้า เป็นทีมงานค่ะ
เชือกเอาเชือกไปก่อนแม่เพราะว่ายังก็ตามแต่ทุกเชือกไปก่อนหนูลองมาได้ อ้าวเติมพลังเอ็มร้อยห้าสิบสูตรน้ำผึ้งสิบบาททีมงานเปิดให้หน่อยค่ะ เออกระแงกระแงเอ็มร้อยห้าสิบฟ้าหลวงไปเลยค่ะนี่ มีตั้งเอ็มไฟฝาเด้อ add ไลน์นะคะแล้วก็
นู่นน้องนี่ทำไมนู่น
นะคะอย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะเอาแต้มไปกรอกลุ้นรางวัลโชคทองนะคะวันที่สิบสามนี้ สิบสามสิบสามมกราคมที่จะถึงนี้แจกรางวัลโชคทองมูลค่าสี่หมื่นบา
ตอนนี้กำลังตรวจบัตรนะคะบัตรละร้อย
ท โอ้โหว้าวแล้วก็ว้าวอีกเพราะว่าเขาแจกไปถึงสิบหกรางวัลกันเลยทีเดียวนะคะจับแจกกันเสร็จเรียบร้อยสามารถติดตามผลได้ทางเพจ เฟซบุ๊กเอ็มร้อยห้าสิบหรือจะเป็นแอปพลิเคชันไลน์แอดก็ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะกลับมาบอกข่าวนะคะประชาสัมพันธ์สำหรับชาวเอ่ออำเภอเมืองศรี
เอาเงินให้แม่นะมันจะหายนะ แม่เก็บให้เนาะ รถ
ศรีสะเกษนะคะของเขานะผู้ใดที่บอกว่าซื้อกินเอ็มร้อยห้าสิบอยู่แล้วอยู่เอ่อน้ำตาลตลาดนะคะตามร้านค้าทั่วไปร้านค้าใกล้บ้านนะจ๊ะก็ฝากเอตีผ้าอย่าทิ้งเด้อเก็บไว้ไปแลกของรางวัลนะคะกับ
บอลลูนเหรอลูก อลิสไปไหนเนี่ยอลิสเล่นสิลูกไม่เล่นกับอลิสเร็ว
แจกกันยาวๆไปฮอด
ป้าหนูไม่เล่นกับอลิสอ่ะ
นะคะโชคใหญ่วันที่ยี่สิบหกนะคะกับทองคำ
เวลาน้องไปก็อลิสไปไหนเนี่ยตัวเองก็ไม่เล่นกับน้อง <laughs> เวลาน้องเดินหนีก็ถามหาน้อง
ทุกคนเนาะ
ดูดูพี่ทำอะไรดูดูพี่ทำอะไรพี่เอาพี่เอาอะไรมาน่ะเห็นไหม
แม่นึกว่ามีแต่แม่โอลโอลวนโอลเวงอยู่แค่เราสองคน
เห็นที่มาอยู่ทั้งหนาบอ
กันเลย
เหลืองสามสี่พวกกันนะ
อยู่ด้วยกันเลยเดี๋ยวแม่อยู่กับแม่เอง
เหลืออยู่หานาที
นุ่นนุ่นน้องวิ่งไปเล่นแล้ว
ตอนนี้อย่าลืม
น้องไม่เล่นแล้ว พาไปดูกับน้องน้องไปดูอะไรปะ
โชคทองนะคะสิบสามรางวัลที่จะถึงนี้
ไปแล้วนะ
เอ็มร้อยห้าสิบรวม โมดนาหาดนะคะสำหรับวันนี้ก็ประจำการอยู่ที่อำเภอภูสิงห์เนาะนะคะจังหวัดศรีสะเกษเกตเกตเกตบ้านเฮานี่บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานั่นเองว่าหนูหน่อยๆนี่
นะโม
ได้บ้าได้บ้า
ไปแล้วบัดนี้
โอ้ได้แล้วบ่ได้ยังไปว่าไงเนี่ย ได้ได้ฟรีไปหนึ่งขวดเหรอโอ้โหได้ได้ได้ไหม
<laughs>
ได้ไหมจ้าเดี๋ยวจะคะแนนลูกวันนี้เอาเสียกันแน่เออมาสองคนเสียกันสองคนเออมู่เสียเราโอ้ยมู่เสีย
ไหน
มู่มู่เสียเลย ได้จากคะแนนเอาหนึ่งคะแนนเสียแม่มู่เสียแม่เออเร็วเร็วว่ะตบมือให้มู่พ่อเอาตบมือพ่อเอาเร็ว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  ตบมือจังไงมูยศมาเขาได้หนึ่งคะแนนโอ้โห เอาผู้ใดอยากเล่นต่อ มาเด้อ เจอเอาไปน้ำมูมาเรียนไหมเร็วๆมาตามคนไปน้ำมูมาเรียนไปประทัดดีเรียนเอาเทือมาแต่เสือโปโลเอ็มร้อยห้าสิบไปเออนะคะวันนี้บอกเลยว่าเราเล่นกันง่ายๆกับเกมรวมใจเกินร้อยนะจ๊ะลุ้นรับกันได้เลยฝั่งด้านนี้นะคะและขออนุญาตนะคะฝากประชาสัมพันธ์ด้วยสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวจังหวัดศรีสะเกษอำเภอโพธิ์สิงห์หรือว่าชาวอำเภอใกล้เคียงชาวจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเอ็มร้อยห้าสิบของเรานะคะก็เรียกได้ว่ายืนเคียงคู่นะคะกับคนไทยมาอย่างยาวนานเลยค่ะแล้วก็มีการคืนกำไรกันอย่างต่อเนื่องนะคะจนถึงณตอนนี้ปีนี้ก็ยังคงแจกอยู่นะคะทำการคืนกำไรกันอยู่นะคะกับแคมเปญล่าสุดเลยกับแคมเปญที่มีชื่อว่า
ไม่ไปไม่ไป ยืนอยู่นี่ นะโมไม่นั่นน่ะ
เอ็มร้อยห้าสิบปลดหนี้ทุกวันหนึ่งแสนล้า
อู้ดูดู ปั๊บ วิ่งไงน้องอลิสวิ่งไงวิ่งงี้วิ่งงี้
นนี
วิ่งวิ่งวิ่ง
่ แต่ว่าเขาแจกทุกวันจริงๆนะนะคะรวมถึง
อะไรนะคะ
สี่หมื่นบาทสิบสองนี้อีกสิบหกรางวัลค่ะนะคะผู้ใดอยากสิเป็นผู้โชคดีผู้ใดอยากมาอันดับแรกกินเอ็มร้อยห้าสิบสก่อนนะคะจะเป็นสูตรไหนก็ได้
อืม
สูตร original นะคะตัวฉลากสีเหลืองหรือว่าจะเป็นตัวสูตร
ไปหานี่กี่เลยแม่
อะไรนะคะ
น้ำผึ้งฉลากสีน้ำเงินนะคะรวมไป
น้องนี่
ไปหาใคร
ถึงเอ็มร้อยห้าสิบกระชายดำผสมน้ำผึ้ง
นี่
มันออกไปไม่ได้ค่ะเขาสั่งเขาออกสังกะสีปิดไว้แล้วลูก
ค่ะและเอ็มร้อยห้าสิบกลิ่นเมอร์เมดนะคะ เอฟสปอร์ตเอ็มเกอร์แร่ได้หมดเลย
ไม่เหรอ
ใช่ค่ะ
จะมีแต้มอยู่ใต้ฝา สิบเอ็ดถึงสิบสอง หลักทุกทุกฝาหนึ่งแต้มเท่ากับหนึ่งสิทธิ์นะคะแต่ว่า
ไม่เหรอ
อะไรนะคะ
ในช่วงโปรโมชั่นพิเศษก็อาจจะเป็น
อะไร
หนึ่งแต้มคูณห้าคูณสิบแบบนี้เนาะสามารถติดตาม
อะ อะไร
ไหน
รายการโปรโมชั่นกันได้เลยในแอปพลิเคชัน ไลน์ แต้ม เอ็มนะคะหรือว่าจะเป็น Facebook เอ็ม
บอลลูน
ร้อยห้าสิบนะคะไปติดตามได้เลยค่ะนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะก็
เจ็บ เจ็บแม่
สามารถมาร่วมสนุกกับเรากันก่อน
เจ็บไหนเจ็บไหน
ลงเจ้าหน่อยแม่
ได้ที่หน้าบูธเลยได้มาแมวโอ้ย
เจ็บรองเท้าเหรอ
เอาไปไหนเนาะ
คนทยอยเข้ามา
น้องไปไหน
อะไรคะ
น้องไปไหนอ่ะ
น้องไปเต้นแล้วเน่ะเห็นไหมน้องอลิสเต้นเห็นไหมน่า น่าน้องอลิสเต้นนะเห็นไหม น้องโออนโมเต้นดูดิ เต้นน้องอลิสดิ โมเต้นดิ เต้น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 เออเต้นเต้นเต้น ไหนเต้นดิ <laughs> อ่ะเต้นเต้นดูน้องอลิสเต้น นะเต้นเต้น
เอามาเด้อมาเด้อเอาคือว่าพักเสียงมาสั่น <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะชาวจังหวัดศรีสะเกษของเรา เออมาเด้อมาเด้อ เอาเท่าไหร่คะมีขายเด้อจ้ะบูมีขายมีทั้งขายมีทั้งแจก ได้เลยเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับนะจ๊ะเข้าสู่หน้าเวทีคณะหมอลำนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อีกไม่กี่ ชั่วโมง อีกไม่กี่ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็จะ ทำการแสดง ด้านบนเวทีกันแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดจับจองที่นั่งเรียบร้อยแล้วมาเด้อมาฝั่งด้านนี้ได้เลยมาเติมพลังกันไปก่อนนะจ๊ะปกติกินอยู่แล้วว่าคุณพี่จ๋า แอดไลน์เอ็มร้อยห้าสิบไปแล้วบอก แอดไปแล้วนี่เด้อนี่แต้มเด้อหนูสิบอกมันสิมีแต้มไต่ฟ้าเห็นบ่ตัวเลข
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธิต